สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนลงเกมแล้วก็สอนเพิ่มช่องตัวละคร สอนเพิ่มวันนี้ด้วยนะครับนารูโตะไฟล์นารูโตะแล้วก็อันนี้นะครับ ให้ทุกคนย้ายไฟล์นารูโตะไปตรงนี้นะครับ ตัวเกมแล้วกดอันแรกนี่นะครับ นี่นะครับมันก็เป็นไฟล์นารูโตะนะครับ นี่ไฟล์โกคู1000ปีนะครับ ก็ทุกคนย้ายมาตรงนี้แล้วก็กด อันนี้แล้วก็ คัดลอก แล้วก็กดเข้าไปที่ Android แล้วก็กด ESE นะคะ แล้วก็กด แล้วก็แก้ไขนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยนนี่ก่อนนะครับ5 ครั้ง เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไฟล์อันนี้ เพิ่มช่องตัวละคร แล้วก็กดตัด แล้วก็กดเข้าไปไฟล์ตัวเกม แล้วก็กดอันที่2นะครับ แล้วก็กดวาง นำไปใช้ทั้งหมดแล้วก็เขียนทับเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผม เปลี่ยนอันนี้คีย์บอร์ดด้วยนะครับ เธอเด่นใช้แขน ตีแก ก็ให้กด ไปเกม muzan อันแรกนะครับ แล้วก็กดอันแรก แล้วก็กดอันแรกนะครับ นี่นะครับ ก็จะเจอไฟล์เกมแล้วก็กดค้าง แล้วก็กด Open หรือว่ากด double click ก็ได้ครับ นี่นะครับ ช่องตัวละครก็เพิ่มไปแล้วนะครับ นี่ นารูโตะโหมดเบริออนโกคู1000ปีนะครับ นี่นารูโตะ เป็นไงบ้างครับ คลิปที่สอนที่ผมสอน เดี๋ยวผมจะสอนลงไฟล์แก้แหลกด้วยนะครับ ไปหาเรื่องไป หาเรื่องแกงแกปุกกับปุกกับ รอ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวโกคูด้วยนะครับ แล้วก็รีวิว ตัวร่างเก้าหางโหมดเบริออน ที่เก้าหางตายนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นอีกแล้ว นี่ครับก็ได้แล้วนะครับ
成果バッチシ見せてやる。
ก็ได้แล้วนะครับ โกคูอายุ1000 ปี
身勝手の極意。行くぜ。
กดตัว X นะครับ โอ้โหอย่างมันเลยครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นแหลกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนแก้แหลกนะครับ เพราะด่านมันมีมากมายมันก็เลยแหลกครับ นี่นะครับถ้ามันไม่มีด่านมันเกมมันก็ไม่แหลกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ มันแหลกเกินไป เดี๋ยวผมจะมานี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า